น่าผมว่าแล้วสมเด็จอะชอบมีซ่อม
อืม ต้องบ่น แต่เนื้อก็ โอ้โหพี่
อร่อยเหาะ
อร่อยจริง อย่างนี้ซ้ำก็ต้องซื้อ
ซ่อมก็ต้องซื้อแบงค์บอก
โอ้
เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้สิง
พ่อเดิมไหมครับหรือพ่อมุ้ย
อันนี้เก๋เลย
นี่เก๋เลยครับ
อันนี้เก๋เลย นะฮะถามว่าเอ้า ทำไม ถึงเก๋ล่ะก็ดูเก่าดีมันเก่าไม่จริง แล้วคุณเห็นไหมครับว่าศิลปะ ของช่างแกะ มันเป็นคนละงานกับช่างที่แกะให้พ่อเดิม แอดมิน search รูปสิงห์พ่อเดิม
สิงเก๋
รักเราสั้นความสัมพันธ์ผลประโยชน์มันยาวครับ
สิงหลวงพ่อเดิม
ศิลปะเนี่ย เห็นไหมครับมันไม่โอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ เพื่อนๆว่าขอโทษนะครับ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะ เพื่อนๆว่าเนี่ยมันศิลป์เดียวกันไหมก่อน ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ อ้าว ก็หนึ่งองค์ ที่บรรยายถึงศิลปะ อ่ะนี่ เห็นไหมศิลปะ คนละคนแก่
อืม
มันก็ห่างกันไกล
ใช่
นะแต่ถ้าเป็นแท้ ก็จะต้องเป็นศิลปะเดียวกันก่อน อ่ะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยคราวนี้อันเนี้ยถ้าคนที่เคยเห็นสิ่งพ่อเดิมว่าศิลปะเป็นยังไง ก็จะเข้าใจว่าแบบเนี้ย งานศิลปะมันผิด
ใช่
เมื่อเราสงสัยว่าเกละ ดวงล่างอ้าวมีรอยจาน อันนี้ จานว่าอะไร
พุทธสัน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทุสันนี่มา
ใช่เหรอ คำตอบคืออันนี้มันจานมั่ว
เออมั่วจริง
อันนี้คือมันจานมั่ว ถ้าคนที่รู้พระเวทอ่ะ สิงห์เขาจะจานสีหทานัง
จานมั่วครับตุ่มสน
ตุมสน
อ่านไม่ออก
ตุมสน
ตุ่มสน
นะเขาจะจานสีหทานัง อันนี้คือไม่ได้จานเป็นตัวขอมด้วย
อืม
ม้วนม้วนตัวพุทธได้ตัวเดียวไอ้ตัวอื่นไม่ได้มั่ว
ใช่
เห็นป่ะเมื่อศิลป์ไม่ใช่ จานมั่ว
อืมชัดเลย
มันก็คือไม่แท้ เห็นไหมครับ
สิงหทานัง อ่านของช่วยได้
มันต้องรู้ทั้งหมดนะครับ ยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งดี อ่ะ ก็อยากจะให้รู้กันให้หมดนะก็เลยบอกว่าเนี้ยมันจานมั่วมันจานไม่เป็นคาถา นะครับอ่ะโอเคอันนี้ผ่านไป วันนี้ ผม เมื่อตอนต้นไลฟ์ นะผมได้ทำการ ล้าง นี่ สมเด็จองค์หนึ่ง คือแบบเนี้ยที่เห็นเนี่ยมันคือสีผึ้ง
จองสมเด็จ เออหือ
ยังต้องให้เห็นเนื้อในทั้งหมดก่อน อ่ะแบงค์หยงว่างแบงค์ล้างสมเด็จให้พิธีเอาสีผึ้งออกให้หมดก่อนแล้วก็อ่ะอันนี้ก็ เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่ง เพื่อนๆว่านี่ ใครรู้มั้งว่าที่ไหน อ่ะอันนี้ที่ไหน พระพิมพ์นี้ สังกตินี่เป็นเขาเรียกนะเขี้ยวตะขาบหรือหางนกแซงแซว พิมพ์แบบนี้ พระครูมูลสุดยอดอ่ะ ขอครีมหน่อยลูก อันนี้คือพิมพ์สมเด็จของ พระครูละมูล นี่ลูกศิษย์สายสมเด็จโต ใช่ไหม มาเป็นเจ้าวาด อยู่วัดสุทัศน์ มาเป็นพระอยู่วัดสุทัศน์อ่ะนี่ สมเด็จของพระครูละมูล วัดสุทัศน์ แบบนี้ดี ไม่แพง และยังไม่ค่อยมีคนทำเก๊เอาไว้ดูเป็นองค์ครูได้ นะครับพระครูละมูล สร้างพระสมเด็จ ปีอะไรเห็นไหมที่ผมมีหนังสืออยู่อะ น่าจะลง TikTok ด้วยมั้งที่มีคนบอกสมัยก่อนมีเครื่องพิมพ์ดีดแล้วเหรอเขาใช้พิมพ์เขาจะมีการเรียงอะ ตะกั่วตามตัวอักษรแล้วก็ใช้การพิมพ์ นะป้ายหมึกแล้วพิมพ์ลงไป จริงๆแล้วพระครูละมูลน่ะสร้างพระสมเด็จตั้งแต่ปี 2460 กว่านะ ตั้งแต่100 ปีที่แล้วอ่ะพระครูละมูลสร้างพระสมเด็จละ แต่ ช่างแกะพิมพ์อ่ะ เป็นคนละคนกับ ช่างสมเด็จโตก็แน่นอนช่างสมเด็จโตต้องพูดว่า ตายไปแล้วนะ2415ช่างสมเด็จโตอาจจะอยู่ถึง2430 2440แต่246กว่าเนี่ยช่างคนนั้นน่ะที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโตตายไปเสียแล้ว2460พระครูละมูลสร้างพระ ก็ ต้องใช้ช่างคนอื่นเพราะช่างคนเก่าตายไปแล้วคือเอาง่ายๆก่อน นะผมใช้ภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่าย แต่สูตรของพระ สูตรผสมหรือพิธีกรรมในการปลุกเสกพระทำตามตำราสมเด็จโตเพราะ พระครูละมูลเนี่ย ได้คัดตำราของสมเด็จโตไว้แล้วถ้าเนื้อผง100 ปีอ่ะ จะต้องเป็นยังไงง่ายนิดเดียว ไปนึกถึงพระผงปู่สุขเริ่มง่ายไหม นึกถึงพระผงหลวงปู่สุข นึกถึงพระผง วัดปอฝ้าย ป่าฝ้ายนี่แล้วเราก็ไปส่องดูกัน สวัสดีครับคุณอภัยนี่ไง เก่าไหม
เก้าไหมครับ
เนื้อหนุกนุ่ม
แก่ปูน ประมูลเลยครับ วัดป่าไฟ
เห็นไหม เนื้อมีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเหมือนกันแต่ไม่ได้เก่าถึงสมเด็จโต
ใช่
ใช่ไหมถ้าเก่าถึงสมเด็จโตอ่ะ จะมีเหมือน คราบเนื้อเน่า
อืม
แฟนเพจผมจะรู้ดีแต่แบบนี้แฟนเพจส่องแล้วจะรู้ว่าเนี่ยเนื้อไม่ถึงสมเด็จ
ใช่
โตแต่เป็น100 ปี มีประโยชน์มากกว่านี้ ที่ได้เห็น นี่พระผงของพระครูละมูลยุคต้น องค์เนี้ยเราไม่อยากให้ดูมากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านะครับ
อือหือ
พระเพิ่งซ่อมเสร็จ
อืม
เนี่ยเพิ่งซ่อมเสร็จ
องค์ไหนเนี่ย
ถ้าสมเด็จโตมันจะมีในถุงอ่ะ
สมเด็จใช่ไหม
ใช่ อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าช่างเขาพอกมาขนาดไหนองค์นี้ ได้อยู่ นี่เห็นไหม ถ้าเป็นยุคสมเด็จโตอ่ะเขาจะมีคราบเนื้อเน่าเหลืองๆเนี้ย
อืม อืม แห้งกรัก
เนี่ยถ้าเป็นสมเด็จโต
สู่สมเด็จเลยครับสมเด็จดูแล้วเนียบนุ่ม
นี่ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นพระครูละมูล เขาจะ
เก่า
เห็นไหม เขาจะยังไม่ออกเป็นคราบเหลืองๆแบบมีรอยเนื้อเน่า ยังเซ็ตยังแห้งไม่ถึง อ่ะนี่อันนี้มีให้เห็นทั้งสองยุค องค์นี้ เจดีย์เพิ่งเอาไปซ่อมมาช่างบอกว่า พี่ใจเย็นๆรอสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวพอพระแห้งอ่ะ นี่ ก็จะ สนิทเป็นเนื้อเดียว เนี่ยตรงเนื้อเดิมเนี่ยเรารู้ไหมว่าเก่ากว่า
อยากทราบประวัติตาแผ่นดินครับ
อ่ะหยิบ หา
อยากทราบประวัติตาแผ่นดินสักครู่นะครับ
นี่เห็นไหม
เก้า
พอเป็นพระสมเด็จโตเห็นไหมเขาจะมีคราบเนื้อเน่าแต่อย่างเงี้ย
โอ้โห
ยังจะไม่ค่อยมี โอเคฉะนั้น วันนี้เราได้เห็น ช่วงอายุ ของพระสมเด็จแต่ละช่วง เห็นไหมถ้าเป็นยุคใหม่นี่แบบนี้เลย นี่ยุคหลังปี 2500 นี่แบบนี้เลย นะปูนยังขาวแง่แก่
อืม
เห็นไหมครับ0-900 ปีก็จะประมาณแบบนี้ไม่ต้องมาพูดถึง
อืม
ปี 60 หรือที่ทันยุคสมเด็จกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่
แบบนี้เก่านะเพื่อนๆผมจะบอกให้ ขอบคุณครับเนี่ยแบบนี้ เรารู้ได้ไหมว่าก่อนปี 2500
พระครูมูลลงสนาม อยากได้ตาแผ่นดินครับหายากมากๆตอนนี้
ครับขอบคุณครับแม่ เอาง่ายๆว่าถ้าพี่เป็นผมอะพี่จะแบ่งไหมดีฟ่า มีคนหาสมเด็จกันอยู่ มีคนหา สมเด็จกันอยู่ ท้ายรายการแล้ว พ่อปานวัดคูสลอดดีไหมดีครับ
จัดมาเลยครับวันนี้ไม่ได้ออกอาวุธเลย
ใครไม่ได้ออกอาวุธเลย
พี่ป้อม number 9
คือผมต้องเช็คเรื่องหักซ่อมไง
โอ้โห
เพราะว่าสมเด็จจากชาวบ้านอ่ะส่วนมากอ่ะถ้าเป็นพอกๆแบบเนี้ยเรากลัวจะหัก สมเด็จส่วนมากหักโอ้โหเป็นพระเนื้อผงเป็นร้อยปีอะนะ
ใช่
ขอ
อยากได้พ่อปานอีกครับรอสมเด็จครับโสธรครับ โอ้โหเนื้อ
พ่อปาน่ะผมหยิบให้ไม่ได้หรอกเพราะที่ผมมีไม่สวยแล้ว วันนี้สวยเนี่ยคิดดูนะขนาดคัตเตอร์หล่นโดนมือยังไม่เข้าเลย ไงเหนียวไหม น่าผมว่าแล้วสมเด็จอ่ะชอบมีซ่อม
สองบน แต่เนื้อก็ โอ้โหพี่
อร่อยเหาะ
อร่อยจริง อย่างนี้ซ้อมก็ต้องซื้อ
ซ่อมก็ต้องซื้อแบงค์บอก
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมครับ
ซ้อมข้างบนนี้
แขวนแบบนี้สบายใจไหมเพื่อน
โอ้โห ลุยเลยลูกพี่
นี่แก่กล้วยดูง่าย
ลุยเลยลูกพี่
ซ่อมนะ ซ่อมมุมนี้ซ่อมสองมุม
ซ้อมสองมุมนะครับ
อันเนี้ยสไตล์เนี้ยนะผมบอกเลยเขาฝนคุณเห็นรอยฝนไหม ฝนทำยา
ใช่ฝนทำยานะฝนมุมอ่ะ
ฝนทำยานี่คุณไหม
คุณ
คุณ แต่ถ้าฝนเขาจะฝนด้านข้าง
ฝนไว้ยันจะให้
อาจจะฝนด้านข้าง
องค์ขวาพี่ธรรมนูญบอก <laughs> พี่ธรรมนูญอยากได้องค์ขวา
นะ องค์ขวาก็เชื่อไหมว่าซ่อม
อ่า
ถ้าเป็นพระ
มันบ้านเลยนะ
คือพระบ้านนี่แหละแต่พอออกมาอยู่ แล้วอะเขาจะซ่อมหมดอะ
ไป
คือเซนส์ของการ ดูพระว่าซ่อมไม่ซ่อมก็คือผิวเดิมไม่เดิม
ใช่
อย่างเงี้ยผิวมันเหมือนจะมีคราบกาว อันนี้เบื่อจะหักคอด้วย
โอ้โหแต่เนื้อ
คือผิวเวลาก็พอกคราบกาวอะนะครับเอางี้ดีกว่าองค์เนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะเผลอๆอ่ะถ้าเราคิดในแง่ดีอาจจะไม่ได้ซ่อมเขาอาจจะกดมาไปพิมพ์ซุ้มประตูก็ได้
ประตูอ๋อเราก็เติมมาแล้วพี่
ก็เลยมาเติมนะเผลอๆเขาจะทำมาเป็นซุ้มประตูก็ได้เอาเป็นพิมพ์เล็บมือก็ได้
อืม
ก็ว่ากันไป แต่ไม่หัก
โอ้โหมาแล้ว
อย่างนี้น่าใช้นะเห็นปะ
ใช่
โอ้สวย เนี่ยเวลาพระแท้ดูไม่ยากเลย ไม่ยากเลยจริงๆใครอยากได้กดโอเคมา
พี่ท่านไหนอยากได้กดโอเคมา
นี่ เนื้อเงี้ยสบายใจเข้าใจง่าย
องค์ขวาเท่าไหร่ครับ องค์ขวาเท่าไหร่พี่
ฮะ
องค์ขวาเท่าไหร่โอเค
เพื่อนๆเริ่มดูเป็นกันหมดแล้วนะ
ใช่
อ่ะ
โอเค
แบบเนี้ยเราเล่นเป็นสมเด็จโตยุคปลาย
สมเด็จโตยุคปลาย
ไอ้รอยแตกลานแบบเนี้ย ไม่เก่าแตกไม่ได้
ใช่
แล้วการแตกแท้เนี่ยก็คือเขาจัดแหลกลานธรรมชาติไม่เท่ากันถ้าเท่ากันหมดยิบยิบยิบคือจงใจ
ใช่ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาท
ไม่ต้องไปใส่กันแพง เราเรียกว่าสมเด็จโตยุคปลายแต่ถ้า ไม่สู้ก็ไม่ได้
ใช่ มา 18,000 บาทแล้วนะครับ
<laughs> นี่ครับ
มา 20,000 บาทแล้วนะครับ
แต่เนี้ยเขาฝนสวยนะฝนเป็นทรงซุ้มประตูนะ
ใช่
สองฝั่งเท่ากัน ไม่หักนะ
มา
คนที่เนื้อดูง่าย
22,000 บาทแล้วนะครับ
พี่ปิล่าน่ะจะชอบเนื้อสไตล์นี้เวลานั่งคุยกับผมอะพอเวลาเป็นแก่กล้วยเงี้ยแก่น้ำมันมันดูง่ายกว่าแก่ผง
ใช่ อยู่ที่ 25,000 บาทแล้วนะครับ
อันนี้ไม่หักนะนี่ครับอันนี้ฝนด้านบนเห็นเนื้อในเห็นรอยขอบไม่หักรับประกันให้ไม่หักครับ
มา 25,000 บาทแล้วนะครับ มา 28,000 บาทแล้วนะครับมา 30,000 แล้วนะครับตอนนี้ อยู่
ซ่อมครับคือพอกสองฝั่งเลยครับ เนี่ยเนื้อในอยู่แค่นี้ไหมเห็นเราก็เห็นเนื้อเก่าอยู่
มา 32,100
ไอ้รอยแบบเนี้ยไม่ได้ตกไม่ได้แตกแน่ฝนเขาฝน เพราะสมัยก่อนอ่ะสมเด็จแต่เวลาเป็นโรคอะไรที่เขาบอกว่าเป็นโรคอหิวาเห็นไหมฝนสมเด็จแล้วหายกินแล้วหาย ที่มีโรคระบาด
มา 33,000 บาทแล้วนะครับ
ฉะนั้นชาวบ้านหรือหมอยาชาวบ้าน เนี่ยก็จะขออาราธนาบารมีของสมเด็จท่านแล้วก็ฝน10 วิสุดท้ายแล้ว
10 วินาทีสุดท้าย
โอ้องค์นี้ถ้า30,000 กว่าบาทนี่ถูกกว่า100 ปีถูกกว่าบางขุนพรหม09แบบนี้เราเล่นเป็นสมเด็จโตยุคปลายเก่ากว่าในบาทวัดอิน
ใช่ มา 33,500 มา 34,000 บาทมา 38,000 บาทที่คุณอาทวีครับ
หักยังแพงกว่านี้
โอ้โห อยู่ที่คุณอาทวีนะครับ 38,000 บาท
พี่ทวีเขารู้ไง
ใช่ดูง่ายพี่ปิดแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับ 38,000 บาท โอ้คุณพี่พรปวเรศไม่ทันพี่พิพัฒน์ไม่ทันพี่มานะไม่ทันนะครับ
โอ้พี่มานาไม่ได้ใส่เลยใส่ตอนท้ายไม่ทัน
โอ้
ต้องบอกก่อนครับว่าพระนะครับถ้าเขามีการบิ่นแล้วซ่อมไว้แบบนี้ เราดูอายุการซ่อมได้ถ้าซ่อมมาเป็น10 ปีใครจะเอาพระเก๊ไปซ่อม การวิเคราะห์ นะครับแล้วเนื้อเนี่ยมีความเก่ากว่า95มีความเก่ากว่า85รอยแตกลานต้องใช้ นะครับ เวลานานพอสมควรจึงจะดูง่ายแบบนี้โอ้นี้
อีกองค์ตีเท่าไหร่ครับ พี่ลีที่ลง
ฮะ
อีกองค์ตีเท่าไหร่ครับ
ใจอยากล้างก่อน ผมต้องให้อะไรที่ชัดเจน ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมจึงมีคราบกาว คราบกาวไม่มีในพระเกนะคราบกาวจะมีในพระซ่อม
ใช่
ขอล้างให้เห็นก่อน แล้วชัดเจนแล้วค่อยเอาไปเดี๋ยวล้างเลย